สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อตำนานเพลงลูกทุ่งไทยที่ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ สายัณห์ สัญญา
โอ้โห ชื่อนี้แค่เอ่ยขึ้นมาภาพจำเสียงนี่มาครบเลยนะคะ โดยเฉพาะเอ่อเอกลักษณ์สำคัญที่สุดเลยที่เป็นตำนานจริงๆ ก็คือฉายาแหบมหาเสน่ห์นี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ เสียงที่แบบแหบนะ แต่ว่ามีเสน่ห์มากๆมากๆเลย เป็นอะไรที่โอ้โหเลียนแบบยากจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่แหบเฉยๆด้วยนะ มันมีความลึกซึ้งในน้ำเสียง
ใช่ค่ะ สื่อสารอารมณ์ได้ดีมาก แล้วก็ยังมีฉายาอื่นๆอีกนะคะ ที่แฟนๆเขาเรียกกันด้วยความรักความผูกพันมาก
ครับครับ อย่างสายัณห์คนเก่า พี่เป้าคนเดิม
ๆ ใช่ค่ะ หรือขวัญใจคนเดิมก็มี
อืมฮึมันสะท้อนเลยนะว่าแฟนเพลงเขารักและผูกพันกับพี่เป้ามากจริง ๆ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
นั่นสิคะฉายาพวกนี้มันบอกเรื่องราวความผูกพันได้ดีมากเลยค่ะ คือมันเหมือนกับว่าตัวตนของเขาเสียงของเขาเนี่ยมันอยู่ในใจคนฟังนานจริง ๆ วันนี้เราก็จะมาเออลองสำรวจเส้นทางชีวิตความยิ่งใหญ่ของตำนานท่านนี้นะคะ จากข้อมูลที่เราพอจะมีอยู่
ครับ
แล้วก็ที่น่าสนใจคือมันมีจุดเชื่อมโยงบางอย่างกับศิลปินรุ่นใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
โหน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของตำนานแหบมหาเสน่ห์เนี่ยครับ มันเป็นมายังไง ยากง่ายแค่ไหนครับ เท่าที่ดูข้อมูลเหมือนจะไม่ได้ง่ายเลยนะ
ไม่ง่ายเลยค่ะ ต้องบอกว่าช่วงแรกนี่เอ่อลำบากพอสมควรเลยนะคะ ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่าท่านเริ่มจากการเป็นนักร้องตามหน้าเวทีต่างๆก่อน
ครับ อืม
ซึ่งยุคนั้นเนี่ยโอ้โหการแข่งขันสูงมากนะคะ ต้องสู้ต้องดิ้นรนกันหนักมากจริงๆ กว่าจะได้โอกาส
แค่ได้โอกาสร้องเพลงก็ยากแล้วใช่ไหมครับ นี่ยังต้องให้คนจำได้อีก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ได้ร้อง แต่คือต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้บนเวทีใหญ่ ๆ สักครั้ง ซึ่งการจะไต่เต้าไปถึงจุดนั้นได้นี่ ต้องใช้ทั้งความอดทนแล้วก็พรสวรรค์มากๆเลยค่ะ
การเริ่มต้นแบบนี้นี่ยิ่งทำให้เรื่องราวของพี่เป้าน่าทึ่งเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วเอ่อจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ อะไรที่ทำให้ชื่อสายัณห์ สัญญากลายเป็นที่รู้จักแบบก้าวกระโดดเลยครับ
ทองเลยค่ะ ได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีของศิลปินที่ถือว่าเป็นแม่เหล็กมากๆในยุคนั้น
ใครครับ
เวทีของแม่ผ่องศรี วรนุชค่ะ
โอ้โห แม่ผ่องศรี วรนุชราชินีลูกทุ่งหญิงคนแรกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ การได้ขึ้นเวทีระดับนี้นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากจริงๆในสมัยนั้นนะคะ
สุดยอดเลยครับ นึกภาพความยิ่งใหญ่ของเวทีออกเลย การได้โอกาสแบบนั้นมันเหมือนประตูบานใหญ่เปิดออกเลยนะ แล้วตอนที่พี่เป้าได้ขึ้นไปร้องเพลง ใช้เสียงแหบมหาเสน่ห์ให้คนได้ยินครั้งแรกบนเวทีนั้น มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ บรรยากาศเป็นไง
นี่แหละค่ะ คือโมเมนต์แจ้งเกิดของจริงเลยค่ะ ตามที่มีบันทึกไว้นะคะ คือพอพี่เป้าเริ่มร้องเพลงเท่านั้นแหละ เสียงแหบๆที่ไม่เหมือนใครของท่านนะคะแต่แบบ
ครับ
มันมีเสน่ห์ลุ่มลึกมากๆ เหมือนมีมนต์สะกดเลยนะคะทำให้คนฟังทั้งงานแบบเงียบกริบเลย ตั้งใจฟังมากๆ
โหขนลุกเลยครับ
แล้วพอเพลงจบเท่านั้นแหละค่ะ เสียงปรบมือแบบดังสนั่นกึกก้องยาวนานมาก บรรยากาศตอนนั้นเขาบรรยายเป็นเหมือนเอ่อปรากฏการณ์เลยค่ะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
เสียงที่มันแตกต่างมากๆ แต่กลับเข้าไปอยู่ในใจคนได้
ใช่ค่ะ กลายเป็นที่ชื่นชอบ กลายเป็นที่พูดถึงกันแบบข้ามคืนเลยค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพตามเลยครับ เป็นโมเมนต์ที่ต้องจดจำไปตลอดแน่ ๆ พลังของความแตกต่างจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าเราลองเอ่อมองภาพนี้มาเทียบกับยุคปัจจุบันล่ะครับ ข้อมูลที่เรามีนี่ เขามีการพูดถึงความคล้ายคลึง หรือเปรียบเทียบกับการแจ้งเกิดของศิลปินรุ่นใหม่ ๆ ไว้อย่างไรบ้างครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือมีการเชื่อมโยงนะคะ มีการเปรียบเทียบโมเมนต์การแจ้งเกิดของพี่เป้าในอดีต กับการแจ้งเกิดของดาวรุ่งที่มาแรงมากๆในยุคนี้เลย
ใครครับ
น้องต้นข้าวค่ะ คุณสุปริยาตาอุดมที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ
อ๋อ น้องต้นข้าว แชมป์หลายสิบสมัยจากเวทีประกวดดัง ดวลเพลงชิงทุนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คนนั้นเลยค่ะ
แต่ถ้ามองเผินๆอาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับว่าเหมือนกันตรงไหน เพราะเสียงนี่เอ่อค่อนข้างจะตรงข้ามกันเลยนะ พี่เป้านี่แหบมหาเสน่ห์ แต่น้องต้นข้าวนี่เสียงจะใสกังวานมาก
ใช่ค่ะค่ะ ลักษณะเนื้อเสียงนี่ต่างกันชัดเจนเลย แต่ว่าสิ่งที่เขานำมาเปรียบเทียบกัน แล้วพบว่ามันมีความคล้ายกันอย่างน่าทึ่งก็คือ พลังในการแจ้งเกิดนะคะ
ๆ อ๋อ พลังในการแจ้งเกิด
ใช่ค่ะ หรือจะเรียกว่าโมเมนต์ที่สร้างความประทับใจแรกพบก็ได้ น้องต้นข้าวแจ้งเกิดจากเวทีประกวด ดวลเพลงชิงทุน ซึ่งก็เป็นเวทีใหญ่ได้รับความนิยมสูงมากในปัจจุบันนี้เนอะ
ครับครับ เวทีดังเลย
แล้วเพลงแรกที่น้องเขาใช้ประกวดก็คือเพลงดาวเรืองดาวโรยค่ะ
ผมจำได้เลยครับ ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงน้องต้นข้าวร้องเพลงนี้ในรายการ คือแบบทึ่งจริง ๆ นะ เสียงใสมากแต่มีพลัง แล้วก็เอ่อการถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ดีมาก
ถูกต้องเลยค่ะ เสียงใส ๆ กังวาน แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวของน้องเขานี่แหละค่ะ ที่ทำให้ทั้งกรรมการทั้งคนดูแบบตะลึงตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังเลย
อือหือ
มันคือความสามารถในการดึงดูดความสนใจ ดึงดูดใจคนฟังได้เร็วมาก ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ส่งให้น้องเขาสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ยาวถึง หกสิบแปด สมัยเลยนะคะ
โอ้โห หกสิบแปด สมัย สุดยอดจริงๆ
น่าทึ่งมากค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่เรื่องของประเภทเสียงที่เหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับคนฟัง คือความสามารถในการสร้าง connection กับคนฟังได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยิน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหบแบบพี่เป้า หรือเสียงใสแบบน้องต้นข้าว นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบว่าสายัณห์ในอดีต กับน้องต้นข้าวในวันนี้มีพลังบางอย่างคล้ายๆกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือสิ่งที่ข้อมูลพยายามจะชี้ให้เห็นก็คือ แม้ว่าบริบทหรือแพลตฟอร์มในการแจ้งเกิดมันจะเปลี่ยนไปนะคะ จากเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ ยุคก่อน มาเป็นเวทีประกวดทีวีในยุคนี้
ครับ
แต่แก่นแท้ของการเป็นศิลปินที่คนรัก อาจจะอยู่ที่ความสามารถพิเศษในการใช้เสียง สื่อสารความเป็นตัวเองออกมา แล้วก็เข้าถึงใจคนฟังได้รวดเร็วทรงพลังตั้งแต่แรกเจอนี่เอง
อืม เป็นพรสวรรค์ในการสื่อสารผ่านเสียงเพลงจริง ๆ ที่ทำให้คนฟังรู้สึกเชื่อมโยงได้ทันที
ใช่ค่ะทำให้จดจำได้ทันทีเลย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับทำให้เห็นว่าแก่นของการเป็นศิลปินที่สำเร็จเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่ แม้ว่ารูปแบบภายนอกจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ทีนี้กลับมาที่เรื่องของพี่เป้าสายัณห์ สัญญากันต่อนะครับ นอกจากเสียงที่เป็นตำนานแล้ว อีกอย่างที่เป็นมรดกสำคัญมากๆเลย คือบทเพลงของท่านที่เขายกย่องกันว่าเป็นเสียงของประชาชน อันนี้มันมีความหมายยังไงครับ
ค่ะ ตลอดอาชีพศิลปินของท่านนะคะ พี่เป้าสายัณห์ สัญญาเนี่ยมีผลงานเพลงออกมาเยอะมากๆๆมหาศาลจริง ๆ เพลงดัง ๆ ที่ติดหูคนไทยทั้งประเทศนี่นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ครับ นึกออกหลายเพลงเลย
ตัวอย่างที่ทุกคนต้องเคยได้ยินแน่นอนอย่างลูกสาวผู้การ
อือหือ
ขันหมากมาแล้ว
ครับครับ
หรือเพลงรักหวานหวานๆอย่างไก่จ๋า
ไก่จานนี่อมตะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็เพลงที่อมตะตลอดกาลจริง ๆ อย่างรักเธอเท่าฟ้า
อุ้ยแค่เอ่ยชื่อเพลงพวกนี้ทำนองมันดังในหัวเลยครับ คือแต่ละเพลงเนี่ยฮิตจริง ๆ ในยุคนั้นเราก็ยังได้ยินอยู่เรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเป็นเพลงฮิตนะคะ คือเพลงของสายัณห์ สัญญาเนี่ยได้รับการยอมรับ แล้วก็ถูกเรียกว่าเป็นเหมือนเสียงของประชาชนในยุคนั้น
อือฮึ
เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่นะคะ มันสะท้อนภาพชีวิต ความรู้สึกนึกคิด ความรัก ความทุกข์ ความฝัน ความเป็นไปของคนในสังคมไทย โดยเฉพาะเอ่อคนธรรมดา คนรากหญ้า ได้แบบตรงไปตรงมา จริงใจ แล้วก็ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายมากๆ
เหมือนเป็นกระจกสะท้อนสังคมผ่านเพลงลูกทุ่งนั่นเองนะครับทำให้คนฟังรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเรื่องของฉันเลย นี่คือเสียงที่พูดแทนใจฉันได้
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือพลังของเพลงลูกทุ่งในอุดมคติเลยนะคะ แล้วพี่เป้าก็สามารถถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ ผ่านน้ำเสียงแหบมหาเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน
ครับ เสียงแหบๆยิ่งทำให้ดูจริงใจเข้าไปอีก
ส่วนหนึ่งของความทรงจำของวัฒนธรรมของผู้คนจำนวนมากไปเลยค่ะ ยังคงถูกเปิดฟังส่งต่อความรู้สึกกันมารุ่นสู่รุ่นจนถึงทุกวันนี้เลย
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าจริง ๆ ครับ ทีนี้พอพูดถึงการสืบสานตำนานอันยิ่งใหญ่นี้ให้คงอยู่ต่อไปเนี่ย ข้อมูลที่เรามีแจ้งว่ากำลังจะมีงานรำลึกถึงพี่เป้าด้วยใช่ไหมครับ เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับ
เป็นข่าวดีมาก ๆ เลยค่ะสำหรับแฟนเพลงแล้วก็คนที่รักในเสียงเพลงของพี่เป้านะคะ คือมีกำหนดการจะจัดงานรำลึกถึงสายัณห์ สัญญาขึ้นค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จุดประสงค์หลักก็เพื่อเป็นการให้เกียรติ แล้วก็ระลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ที่ตำนานแหบมหาเสน่ห์ท่านนี้ได้มอบไว้ให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทยเรานะคะ
ครับ
แล้วก็เพื่อให้แฟนๆได้มารวมตัวกันรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ความประทับใจที่มีต่อท่านค่ะ
แล้วในงานนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ หรือที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันมา
มีเลยค่ะ มีจุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ได้แบบลงตัวเป๊ะเลยค่ะ
ยังไงครับ
คือในงานรำลึกครั้งนี้นะคะ จะมีศิลปินรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆ อย่างน้องต้นข้าวสุปริยาตาอุดมเนี่ย ขึ้นร่วมร้องเพลงเพื่อเป็นการรำลึกถึงพี่เป้าด้วยค่ะ
โอ้โห จริงเหรอครับ นี่มันเป็นการเชื่อมต่อที่แบบสุดยอดมากๆเลย จากที่เราเพิ่งคุยเปรียบเทียบเรื่องการแจ้งเกิดของทั้งคู่ไป ตอนนี้กำลังจะมีภาพของการส่งต่อการให้เกียรติกันจริง ๆ บนเวทีเดียวกันเลย
ใช่เลยค่ะ ภาพนี้มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็สวยงามมากนะคะ มันเหมือนกับการส่งมอบคบเพลิง หรือไฟลูกทุ่ง
หืม
ซึ่งก็คือจิตวิญญาณคือมนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง จากศิลปินระดับตำนานในอดีต ส่งต่อไปให้ดาวรุ่งที่เป็นความหวัง เป็นตัวแทนของวงการในยุคปัจจุบัน
ครับ
มันแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่อง การสืบทอด แล้วก็การไม่หยุดนิ่งของวงการเพลงลูกทุ่งไทยเรา ที่ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่เสมอค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ มันไม่ใช่แค่เชิญนักร้องรุ่นใหม่มาร้องเพลงเก่าๆนะ แต่มันคือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เป็นการให้เกียรติครูเพลง แสดงความเคารพ แล้วก็เอ่อเหมือนเป็นการประกาศว่ามรดกทางดนตรีนี้ยังอยู่ ยังแข็งแรง แล้วก็มีคนสืบทอดต่อไป
เป็นภาพที่น่าประทับใจแน่นอนค่ะ แล้วก็น่าจะสร้างความรู้สึกอิ่มเอมใจให้กับแฟนเพลงทั้งรุ่นเก่า ที่คิดถึงพี่เป้า แล้วก็แฟนเพลงรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบน้องต้นข้าวด้วยนะคะ ได้เห็นความผูกพันการสืบสานทางดนตรีที่สวยงามแบบนี้
ครับ เป็นการตอกย้ำว่าเพลงลูกทุ่งยังคงเป็นสายธารที่ไม่เคยหายไปจากสังคมไทยจริงๆ
ไม่เคยหายค่ะ
ถ้าให้เราลองสรุปภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นภาพคู่ขนานที่น่าสนใจมากๆ ด้านหนึ่งคือ สายัณห์ สัญญา ในฐานะตำนานผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างมาตรฐาน เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย เป็นที่รักของแฟนเพลงมายาวนาน
ค่ะ และในอีกด้านหนึ่งก็คือภาพของน้องต้นข้าว ในฐานะอนาคตที่สดใสของวงการเพลงลูกทุ่ง ดาวรุ่งที่แจ้งเกิดอย่างสวยงามด้วยความสามารถที่โดดเด่น แล้วก็กำลังจะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางนี้ โดยมีตำนานเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ
แล้วอะไรคือจุดร่วมหรือแก่นที่สำคัญที่สุดที่เชื่อมโยงคนสองยุคสองสไตล์เสียงนี้ไว้ด้วยกันครับ ที่ทำให้พวกเขาสามารถเข้าไปอยู่ในใจแฟนเพลงได้เหนียวแน่นขนาดนี้
อืม จากการพิจารณาข้อมูลทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ดูจะเป็นจุดร่วมที่ชัดเจนที่สุดเลย แล้วก็อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นศิลปินลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จ ก็คือเสียงเพลงที่มาจากหัวใจค่ะ
เสียงเพลงที่มาจากหัวใจ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคการร้องที่เก่งหรือเสียงที่เพราะอย่างเดียวนะคะ แต่คือความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก เรื่องราวผ่านเพลงนั้นๆ ออกมาอย่างจริงใจ
อือหือ
แล้วก็สามารถสื่อสารเข้าไปสัมผัสกับความรู้สึกนึกคิดข้างในของผู้ฟังได้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความหวังหรือความผิดหวังก็ตาม
เป็นเรื่องของความจริงใจ และความสามารถในการเชื่อมต่อกับผู้ฟังนี่เอง ที่เป็นกุญแจสำคัญ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม
ใช่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นมรดกของสายัณห์คนเก่า พี่เป้าคนเดิม แหบมหาเสน่ห์เนี่ย จึงไม่ได้เป็นแค่ความทรงจำในอดีต แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจ และก็กำลังจะถูกตีความ สืบสานต่อไปโดยศิลปินรุ่นใหม่อย่างน้องต้นข้าว และก็คนอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ ตำนานไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพียงแต่ถูกส่งต่อ ถูกปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามบริบทของสังคมของยุคสมัย แต่สิ่งสำคัญคือการยังคงรักษาแก่นแท้ หรือจิตวิญญาณของความเป็นลูกทุ่งเอาไว้
ครับ
ซึ่งก็คือการเป็นเสียงสะท้อนชีวิตและจิตใจของผู้คนนั่นเองค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้คิดกันต่อสักนิดนึงนะครับว่า จากเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย นอกจากพรสวรรค์ด้านเสียงร้องที่โดดเด่นมากๆแล้วเนี่ย มันยังมีคุณสมบัติสำคัญอื่น ๆ อีกไหม ที่ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยร่วมที่เชื่อมโยงศิลปินลูกทุ่งที่แฟนๆรักมาก ๆ ข้ามยุคข้ามสมัยแบบนี้ได้สำเร็จ
จิตวิญญาณที่แท้จริงของเพลงลูกทุ่งกันแน่ ที่ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหบเสน่ห์แบบพี่เป้า หรือเสียงใสกังวานแบบน้องต้นข้าว ต่างก็สามารถหยิบจับและถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างทรงพลังจนเข้าถึงใจคนฟังได้เหมือนกัน
อะไรคือสิ่งนั้นที่อยู่เหนือกว่าเทคนิคเหนือกว่าสไตล์
ใช่ค่ะ อะไรคือสิ่งนั้น เป็นเรื่องที่น่าจะลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะ